เดี๋ยวครับ หยุดยิงจริงเหรอ ถ้าหยุดยิง แล้วทำไมเครื่องบินขนส่งจากเบลารุสถึงบินอ้อมโลกไปลงพนมเปญพอดิบพอดี โอ้ย บังเอิญขนาดนี้ใครจะเชื่อ เราหยุดแต่เขาไม่หยุด คำถามคือ หยุดยิงครั้งนี้เพื่อสันติภาพ หรือเพื่อเปิดทางให้ใครบางคนมีเวลาขนอาวุธ ฟังให้จบ แล้วคุณจะเห็นว่าเกมนี้ไม่ได้เล่นกันบนโต๊ะเจรจาอย่างเดียว เอาแล้วไงครับ ข้อตกลงหยุดยิง 72 ชั่วโมง เพิ่งมีผลบังคับใช้ เสียงปืนเพิ่งเงียบ ควันดินปืนยังไม่ทันจาง แต่ในอากาศกลับมีบางอย่างเริ่มขยับ ลองคิดตามนะครับ ถ้าการหยุดยิงคือการพัก ทำไมฟ้าถึงไม่เงียบ ทำไมเรดาร์การบินถึงจับสัญญาณผิดปกติได้ทันที ไม่ใช่เครื่องบินโดยสาร ไม่ใช่เที่ยวบินท่องเที่ยว แต่คือเครื่องบินขนส่งขนาดใหญ่ รุ่นที่โลกทหารรู้จักดี Ilyushin IL-62M ของสายการบิน Rada Airlines จากประเทศเบลารุส ใช่ครับ เบลารุส ประเทศที่ไม่ได้มีชื่อเสียงเรื่องการท่องเที่ยว แต่มีชื่อเสียงเรื่องอาวุธ ยุทโธปกรณ์ และความสัมพันธ์แนบแน่นกับรัสเซีย คำถามแรกที่ต้องถามคือ ทำไมต้องเป็นช่วงนี้ ทำไมต้องเป็นลำนี้ และทำไมต้องลงที่พนมเปญ เที่ยวบินหมายเลข RDA 2275 ไม่ได้บินตรงแบบปกติ ไม่ได้เลือกเส้นทางที่ประหยัดที่สุด แต่กลับบินอ้อม อ้อมไกล อ้อมแบบตั้งใจ หลีกเลี่ยงน่านฟ้าไทย วกลงไปทางมาเลเซีย เสียทั้งเวลา เสียทั้งเชื้อเพลิง โอ้ย ถ้าไม่มีอะไรต้องซ่อน ใครเขาจะทำแบบนี้ครับ การบินอ้อมในโลกการบินไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือการยอมเสียต้นทุนเพื่อแลกกับบางอย่าง และบางอย่างนั้นคือการไม่อยากถูกจับตามอง ลองหยุดคิดสักนิดนะครับ เครื่องบินลำนี้ไม่ได้มาจากประเทศเป็นกลาง ไม่ได้มาจากประเทศผู้สังเกตการณ์แต่มาจากพันธมิตรของฝั่งที่โลกตะวันตกจับตา และมันมาถึงหลังหยุดยิงเริ่มแทบจะทันที บังเอิญจริงหรอครับ IL-62M ไม่ใช่เครื่องบินขนพัสดุธรรมดา มันคือเครื่องที่ถูกออกแบบมาเพื่อบรรทุกหนัก บินไกล รองรับภารกิจระดับรัฐต่อรัฐ ในอดีต เครื่องประเภทเดียวกัน ถูกใช้ขนอาวุธ อะไหล่ทางทหาร และเสบียงยุทธศาสตร์ แน่นอนวันนี้ยังไม่มีใครเปิดลังให้เราดู ยังไม่มีใครประกาศว่าข้างในคืออะไร แต่ในโลกความมั่นคง เราไม่รอให้เปิดลัง เราดูที่จังหวะ รูปแบบ และความตั้งใจ หยุดยิงคือช่วงที่โลกทหารเรียกว่าช่วงจัดกระดานใหม่ ช่วงที่ดูเหมือนสงบ แต่จริงๆ คือช่วงที่อันตรายที่สุด หลายประเทศในโลกนี้เคยใช้ช่วงหยุดยิงเพื่อเติมของเสริมกำลังเตรียมรอบถัดไป นี่แหละครับ สิ่งที่ทำให้เที่ยวบินนี้ไม่ใช่ข่าวเล็ก เพราะถ้าการหยุดยิงคือการสร้างความจริงใจ การขนส่งลับก็คือการสร้างความได้เปรียบ และความได้เปรียบไม่เคยถูกใช้เพื่อสันติภาพอย่างเดียว คำถามจึงไม่ใช่ เครื่องบินลำนี้ผิดหรือไม่ผิด แต่คำถามคือมันกำลังเปลี่ยนสมดุลอะไรอยู่หรือเปล่า ไทยต้องมองเรื่องนี้ให้ชัด ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ แต่ด้วยสติและการเตรียมพร้อม เพราะถ้าการหยุดยิงถูกใช้เป็นเวลาขนของ วันปะทุรอบใหม่อาจมาเร็วกว่าที่คิด นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่ข่าวต่างประเทศธรรมดา นี่คือเกมอำนาจที่ขยับอยู่เหนือหัวเรา และตอนหน้าเราจะพาไปดูให้ชัดกว่านี้ว่า เที่ยวบิน RDA 2275 มีรูปแบบแบบเดียวกับภารกิจลับในอดีตอย่างไร และประเทศไหนเคยใช้วิธีนี้ก่อนสงครามรอบใหม่จะเริ่ม นั่นแหละครับ จุดที่เกมนี้เริ่มน่ากลัวจริงๆ ถ้าตอนที่แล้วเราพูดถึงจังหวะ ตอนนี้เราจะมาดูที่ตัวตนของเที่ยวบินลำนี้ให้ชัดขึ้น เพราะในเกมความมั่นคงไม่มีคำว่าบังเอิญ มีแต่คำว่าตั้งใจ เที่ยวบินที่เรากำลังพูดถึงคือ RDA 2275 ของสายการบิน Rada Airlines จากประเทศเบลารุส ชื่อสายการบินนี้อาจไม่คุ้นหูคนทั่วไป แต่คุ้นมากสำหรับวงการติดตามอาวุธและโลจิสติกทหาร Rada Airlines ไม่ใช่สายการบินพาณิชย์ทั่วไป ไม่ใช่สายการบินท่องเที่ยว แต่เป็นสายการบินเช่าเหมาลำที่ถูกใช้บ่อยในภารกิจขนส่งพิเศษ ขนส่งภาครัฐ และขนส่งยุทโธปกรณ์ ลองคิดตามนะครับ ถ้าเป็นการขนสินค้าเชิงพาณิชย์ ทำไมไม่ใช้สายการบินขนส่งระดับโลก ทำไมต้องเป็นสายการบินจากเบลารุส คำตอบมันอยู่ตรงนี้ เบลารุสคือหนึ่งในประเทศที่มีอุตสาหกรรมอาวุธขนาดใหญ่ และมีความสัมพันธ์แนบแน่นกับรัสเซีย ตั้งแต่ปืนเล็ก กระสุน ระบบเรดาร์ ไปจนถึงยานเกราะ เบลารุสมีครบ และที่สำคัญ เบลารุสไม่ถูกผูกมัดด้วยแรงกดดันทางการเมืองแบบประเทศตะวันตก นั่นหมายความว่าถ้ามีของบางอย่างที่ไม่อยากให้โลกจับตามอง ประเทศแบบนี้คือทางเลือกที่เหมาะที่สุด ต่อมามาดูที่เครื่องบิน Ilyushin IL-62M ไม่ใช่เครื่องบินธรรมดา มันคือเครื่องบินที่ถูกออกแบบเพื่อการใช้งานของรัฐตั้งแต่ยุคสงครามเย็น จุดเด่นของมันไม่ใช่ความหรู ไม่ใช่ความเร็ว แต่คือความทน ความจุ และความสามารถในการบินไกลโดยไม่ต้องแวะหลายครั้ง เครื่องแบบนี้เหมาะที่สุดกับการขนของหนัก ของที่ไม่อยากถ่ายลำ และของที่ต้องไปถึงปลายทางแบบเงียบที่สุด ในอดีต เครื่องรุ่นนี้ถูกใช้ขนอาวุธให้หลายประเทศ ในแอฟริกา ตะวันออกกลาง และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นี่คือข้อมูลจริง ไม่ใช่การคาดเดา ทีนี้มาดูเส้นทาง RDA 2275 ไม่ได้บินตรง แต่เลือกบินจากยุโรป แวะที่เคนยาก่อนจะมุ่งหน้าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เคนยาไม่ใช่แค่จุดพักเครื่อง แต่เป็นจุดกลางของเครือข่ายโลจิสติกพิเศษที่ถูกใช้บ่อยในเส้นทางขนอาวุธ เพราะที่นี่ตรวจสอบง่าย แต่ติดตามยาก และไม่ถูกจับตาเท่าท่าอากาศยานในยุโรป จากนั้นเครื่องบินลำนี้มุ่งหน้าสู่พนมเปญ ไม่ใช่สิงคโปร์ ไม่ใช่กัวลาลัมเปอร์ ไม่ใช่ฮานอย แต่เป็นพนมเปญ เมืองที่อยู่ในช่วงความตึงเครียดทางทหาร และเพิ่งเข้าสู่ช่วงหยุดยิง โอ้ย จุดหมายมันชัดเกินไปครับ เมื่อเอาประเทศต้นทาง สายการบิน รุ่นเครื่อง เส้นทางบิน และจังหวะเวลามาวางซ้อนกัน ภาพที่ได้ไม่ใช่ภาพของเที่ยวบินธรรมดา แต่มันคือภาพของภารกิจ ภารกิจที่ต้องการความเร็ว ความเงียบ และความปลอดภัย แน่นอนเรายังไม่เห็นของ ยังไม่มีภาพหลัง ยังไม่มีเอกสารเปิดเผย แต่ในโลกข่าวความมั่นคง การรอหลักฐานคือการปล่อยให้เกมเดินไปไกล สิ่งที่ต้องทำคือการอ่านเกมก่อนที่ผลลัพธ์จะปรากฏ เพราะถ้าสิ่งที่ถูกขนมาคืออาวุธจริง หรือยุทโธปกรณ์จริง นั่นหมายความว่าการหยุดยิงอาจไม่ใช่การหยุดเพื่อเจรจา แต่เป็นการหยุดเพื่อเตรียมพร้อม และถ้าเป็นเช่นนั้น ประเทศที่อยู่ใกล้ที่สุด ประเทศที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ไม่ใช่ใครอื่น คือประเทศไทย ตอนหน้าเราจะเจาะให้ลึกยิ่งกว่านี้ว่าทำไมการบินอ้อมน่านฟ้าไทยถึงเป็นสัญญาณเตือนระดับสูง และในอดีตการบินลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นก่อนสงครามประทุในประเทศไหนบ้าง นั่นแหละครับ จุดที่เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือสัญญาณอันตรายที่ต้องฟังให้จบ ถ้ามาถึงตอนนี้หลายคนอาจเริ่มถามว่า โอเค เรารู้แล้วว่าเครื่องบินลำนี้ไม่ธรรมดา รู้แล้วว่ามาจากไหน รู้แล้วว่ามาเวลาไหน แต่มีคำถามหนึ่งที่สำคัญกว่าเรื่องทั้งหมด ทำไมมันต้องบินอ้อมน่านฟ้าไทย ลองคิดตามนะครับ การบินอ้อมไม่ใช่เรื่องเล็กในโลกการบิน ทุกนาทีคือเงิน ทุกกิโลเมตรคือเชื้อเพลิง สายการบินที่รับงานเช่าเหมาลำ โดยเฉพาะงานรัฐต่อรัฐ ไม่มีเหตุผลใดที่จะเลือกเส้นทางแพง ถ้าไม่จำเป็น แต่เที่ยวบิน RDA 2275 เลือกที่จะไม่ผ่านน่านฟ้าไทย ทั้งที่เป็นเส้นทางสั้นกว่า ปลอดภัยกว่า และประหยัดกว่า มันเลือกบินอ้อมลงใต้ผ่านมาเลเซีย ก่อนวกกลับขึ้นพนมเปญ คำถามคือทำไม คำตอบมันไม่ได้อยู่ที่การบิน แต่มันอยู่ที่ความมั่นคง ในสถานการณ์ตึงเครียด น่านฟ้าไม่ใช่แค่เส้นทาง แต่มันคือพื้นที่อำนาจ ประเทศที่ควบคุมน่านฟ้ามีสิทธิ์ตรวจสอบ ตั้งคำถาม และจับตาความเคลื่อนไหว การไม่บินผ่านคือการลดโอกาสที่จะถูกเพ่งเล็ง และในจังหวะที่ไทยอยู่ในภาวะเฝ้าระวังสูง หลังการปะทะชายแดน การหลีกเลี่ยงน่านฟ้าไทยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ โอ้ย มันคือการไม่อยากให้เห็นชัดๆ ในอดีตรูปแบบการบินแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง ก่อนเหตุการณ์ใหญ่จะปะทุ ในตะวันออกกลางก่อนสงคราม มีเที่ยวบินขนส่งบินอ้อมน่านฟ้าประเทศคู่ขัดแย้ง เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับ ในแอฟริกาก่อนรัฐประหารมีเที่ยวบินลักษณะเดียวกัน ขนอุปกรณ์เข้าประเทศในช่วงที่โลกคิดว่าทุกอย่างสงบ รูปแบบมันเหมือนกัน ต่างกันแค่ชื่อประเทศ กลับมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การบินอ้อมไทยคือสัญญาณเตือนระดับสูง เพราะมันสะท้อนว่าผู้วางแผนเที่ยวบิน คิดถึงปฏิกิริยาของไทยเป็นอันดับแรก ไม่ใช่จีน ไม่ใช่เวียดนาม ไม่ใช่สิงคโปร์ แต่เป็นไทย นั่นหมายความว่าไทยไม่ได้อยู่นอกเกม แต่เป็นหนึ่งในตัวแปรหลัก และเมื่อมองกลับไปที่เวลา หยุดยิง 72 ชั่วโมงยังไม่หมด แต่เที่ยวบินกลับลงจอดแล้ว นี่ไม่ใช่การรอผลเจรจา แต่มันคือการเตรียมทางเลือก ถ้าเจรจาสำเร็จของก็พร้อม ถ้าเจรจาล้มของก็พร้อมกว่าเดิม นี่คือเกมที่ประเทศเล็กมักใช้ เมื่อรู้ว่าตัวเองอาจต้องเผชิญแรงกดดัน และเกมแบบนี้อันตรายที่สุดสำหรับประเทศเพื่อนบ้าน เพราะมันทำให้สถานการณ์เปลี่ยนจากความหวังเป็นความเสี่ยงภายในเวลาไม่กี่วัน ไทยจึงไม่มีสิทธิ์มองเรื่องนี้เป็นแค่ข่าวลอยหรือข่าวโซเชียล แต่ต้องมองว่านี่คือสัญญาณว่ามีบางฝ่ายกำลังเผื่อใจสำหรับรอบต่อไป คำถามสำคัญคือ ถ้าเที่ยวบินลำนี้คือแค่ลำแรก แล้วลำต่อไปล่ะ ถ้าการหยุดยิงถูกใช้เป็นช่องว่าง การเฝ้าระวังของไทยจะต้องเข้มขนาดไหน และใครคือผู้เล่นเบื้องหลังที่ได้ประโยชน์จากการทำให้ภูมิภาคนี้ไม่เคยสงบจริง ตอนหน้าเราจะพาไปดูให้ชัดว่า 72 ชั่วโมงหยุดยิงในทางทหาร มันไม่ใช่เวลาพัก แต่มันคือเวลาจัดอาวุธ จัดกำลัง และจัดศัตรู นั่นแหละครับ จุดที่เกมนี้เริ่มไม่ใช่แค่ข่าว แต่เป็นเดิมพันของความมั่นคงทั้งภูมิภาค
ถ้าตอนที่แล้วเราคุยกันเรื่องเส้นทางบิน ตอนนี้เราจะคุยกันเรื่องเวลา เพราะในโลกการทหาร เวลาสำคัญพอๆกับอาวุธ หยุดยิง 72 ชั่วโมง ฟังดูเหมือนช่วงพัก ฟังดูเหมือนช่วงเจรจา ฟังดูเหมือนช่วงลดความตึงเครียด แต่สำหรับนักวางแผนทหาร 72 ชั่วโมง คือช่วงเวลาทอง ลองคิดตามนะครับ ถ้าเสียงปืนเงียบ ด่านตรวจผ่อน การลาดตระเวนลด เรดาร์คลายความเข้ม อะไรจะขยับได้ง่ายที่สุด คำตอบคือการขนส่ง และไม่ใช่การขนส่งธรรมดา แต่คือการขนส่งที่ต้องการความเร็ว ต้องการความเงียบ และต้องการไม่ให้ใครตั้งคำถาม นี่คือเหตุผลว่าทำไมทั่วโลก ช่วงหยุดยิงมักถูกใช้เป็นช่วงเสริมกำลัง ในตะวันออกกลางเคยมีกรณีขนจรวดในช่วงหยุดยิง ก่อนเปิดฉากโจมตีรอบใหม่ ในแอฟริกาเคยมีการขนยุทโธปกรณ์ระหว่างการเจรจาสันติภาพ แล้วจบด้วยรัฐประหาร รูปแบบนี้ไม่ได้เกิดครั้งเดียว แต่มันเกิดซ้ำ ซ้ำ และซ้ำ กลับมาที่พนมเปญ เที่ยวบิน RDA 2275 ลงจอดในช่วงที่ทุกสายตากำลังจับไปที่โต๊ะเจรจา นั่นหมายความว่าสนามบินไม่ใช่จุดสนใจหลัก การทูตกลายเป็นฉากหน้า และโลจิสติกส์ทำงานอยู่ฉากหลัง เครื่องบินขนส่งไม่ต้องโชว์ ไม่ต้องแถลง แค่ลง แค่ถ่ายของ แล้วก็จบ คำถามคือ ของอะไรที่ต้องรีบขนาดนี้ เพราะถ้าเป็นสินค้าเชิงพาณิชย์ มันไม่มีเหตุผลต้องเลือกจังหวะตึงเครียด ถ้าเป็นของช่วยเหลือมันต้องเปิดเผยต้องโปร่งใส แต่ถ้าเป็นของที่ไม่อยากให้ใครรู้ช่วงหยุดยิงคือหน้าต่างที่ดีที่สุด โอ้จังหวะมันชัดเกินไปครับ และอย่าลืมว่าเครื่องบินลำนี้ไม่ได้มาจากประเทศไกลตัว แต่มาจากเครือข่ายที่มีประสบการณ์ด้านอาวุธและสงคราม ในเชิงยุทธศาสตร์สิ่งที่อันตรายไม่ใช่การยิงวันนี้แต่คือการเตรียมสำหรับการยิงพรุ่งนี้ ถ้ามีการเติมกระสุนถ้ามีการเสริมอะไหล่ ถ้ามีการเพิ่มระบบแม้แค่เล็กน้อยสมดุลกำลังก็เปลี่ยน และเมื่อสมดุลเปลี่ยนท่าทีการเจรจาก็เปลี่ยนตาม ฝ่ายที่รู้ว่าตัวเองมีของในมือจะไม่รีบอ่อนจะไม่รีบถอยและจะไม่รีบยอม นี่คือเหตุผลว่าทำไมประเทศเพื่อนบ้านต้องจับตาเรื่องนี้อย่างจริงจัง โดยเฉพาะประเทศไทย เพราะทุกการขยับไม่ได้หยุดอยู่ที่พนมเปญแต่สะเทือนถึงชายแดนถึงความมั่นคงถึงการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ การหยุดยิงจึงไม่ใช่เวลาพัก แต่เป็นเวลาที่ต้องจับตาให้หนักกว่าเดิม เพราะถ้าช่วงนี้มีการขนของได้สำเร็จรอบถัดไปจะไม่เหมือนเดิม และถ้าใครคิดว่าทุกอย่างจะจบแค่บนโต๊ะเจรจา ขอให้ดูฟ้าดูเส้นทางบินแล้วถามตัวเองว่า ใครกันแน่ที่กำลังเตรียมแผนสำรอง ตอนหน้าคือบทสรุปของซีรีส์นี้เราจะพาไปดูว่าถ้าสิ่งที่สงสัยกลายเป็นความจริงไทยควรตั้งเกมควรวางท่าทีและควรป้องกันตัวเองอย่างไร นั่นแหละครับตอนจบที่ไม่ได้จบแค่ข่าวแต่จบที่คำถามว่า เราพร้อมหรือยังกับสิ่งที่กำลังจะมา
มาถึงตอนนี้ภาพทั้งหมดเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ เที่ยวบินเส้นทางจังหวะเวลาประเทศต้นทางประเทศปลายทาง ทุกชิ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่เครื่องบินลำนี้ขนอะไร แต่คือถ้าสิ่งที่หลายฝ่ายสงสัยเป็นความจริงไทยควรตั้งเกมอย่างไร เพราะในโลกความมั่นคงคนที่รอดไม่ใช่คนที่รู้ความจริงช้าที่สุดแต่คือคนที่เตรียมตัวเร็วที่สุด ถ้าการหยุดยิงถูกใช้เป็นช่องว่าง ถ้าการเจรจาถูกใช้เป็นฉากหน้า ถ้าการขนส่งทำงานอยู่ฉากหลัง สิ่งที่ไทยต้องทำไม่ใช่การโวยวายไม่ใช่การปลุกอารมณ์แต่คือการวางหมาก อย่างแรกคือการมองว่าสถานการณ์นี้ยังไม่จบ หยุดยิงไม่เท่ากับยุติและความเงียบไม่เท่ากับความปลอดภัย ไทยต้องถือว่าทุกความเคลื่อนไหวทางอากาศทุกเส้นทางบินทุกการขนส่งผิดปกติคือข้อมูลข่าวกรองไม่ใช่ข่าวซุบซิบ อย่างที่สองคือการเตรียมพร้อมโดยไม่แสดงออกเกินจำเป็น ในเกมนี้ฝ่ายที่ใจร้อนคือฝ่ายเสียเปรียบ การเตรียมกำลังการซ้อมการจัดระบบป้องกันต้องทำเงียบแต่ทำจริง เพราะถ้าฝ่ายตรงข้ามมั่นใจว่าอีกฝั่งไม่พร้อมเขาจะกล้าขยับ แต่ถ้ารู้ว่าอีกฝั่งพร้อมเสมอเกมจะถูกชะลอ อย่างที่3คือการอ่านว่าใครได้ประโยชน์จากความตึงเครียดนี้เพราะทุกความขัดแย้งไม่เคยมีแค่สองฝ่าย มีผู้ขายอาวุธ มีผู้ขยายอิทธิพล มีผู้เล่นนอกภูมิภาคที่อยากให้ไฟไม่ดับ และเที่ยวบินลำหนึ่งอาจไม่ใช่แค่เรื่องของกัมพูชา แต่อาจเป็นหมากหนึ่งในกระดานที่ใหญ่กว่านั้น ไทยต้องไม่มองแค่ปลายทาง แต่ต้องมองทั้งเครือข่าย และอย่างสุดท้ายคือการสื่อสารกับประชาชน เพราะสงครามยุคใหม่ไม่ได้เริ่มจากกระสุน แต่เริ่มจากข้อมูล ถ้าประชาชนตื่นตระหนก ประเทศจะอ่อน ถ้าประชาชนไม่รู้เรื่อง ประเทศจะช้า สิ่งที่ต้องมีคือความเข้าใจและการรู้เท่าทัน ไม่หลงข่าว ไม่ตื่นข่าว แต่ไม่มองข้ามข่าว เที่ยวบิน RDA 2275 อาจเป็นแค่ลำเดียว แต่ในโลกการทหาร ลำแรกมักไม่ใช่ลำสุดท้าย และถ้าครั้งนี้คือการทดสอบการตอบสนองของภูมิภาค คำถามคือ เราส่งสัญญาณกลับไปแล้วหรือยัง ว่าเราดูอยู่ รู้ทัน และพร้อมรับทุกความเป็นไปได้ เพราะความมั่นคงไม่ใช่เรื่องของการเดา แต่คือเรื่องของการเตรียม ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริง เราก็ไม่เสียอะไร แต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจริง ประเทศที่เตรียมไว้คือประเทศที่ไม่ต้องเสียเลือด และนี่แหละครับ บทสรุปของเรื่องนี้ ไม่ใช่เพื่อปลุกความกลัว แต่เพื่อปลุกสติ ไม่ใช่เพื่อกล่าวหา แต่เพื่อไม่ให้ถูกเล่นเกม เพราะบนฟ้า บางครั้ง สิ่งที่บินผ่านไม่ได้แค่ขนของ แต่มันขนความหมายและสัญญาณของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สุดท้ายแล้ว เกมนี้จะจบแบบไหน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเครื่องบินลำเดียว แต่อยู่ที่ว่าเรามองมันเป็นแค่ข่าว หรือมองมันเป็นสัญญาณเตือน และนั่นแหละครับ คือจุดตัดสินของความมั่นคงในรอบนี้